สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน กระผมนายพัชระมริวัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านขั้นกระได ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขต1 จบระดับการศึกษาปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งอายุงาน 1 ปี 9 เดือนครับ ต่อไปจะขออนุญาตนำเสนอบริบทของโรงเรียนครับ โรงเรียนบ้านขั้นกระไดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน 206 คน และจำนวนบุคลากร 17 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 กระผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียนบ้านขั้นกระได และครูผู้สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่ 5 ประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ กระผมจะมาเล่าถึงที่มาปัญหาและแรงบันดาลใจ เนื่องจากการเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และวิชาประวัติศาสตร์ ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และความจำที่ดีเพื่อเป็นความรู้ติดตัว นักเรียนส่วนใหญ่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับเนื้อหาที่มากเกินไป การเห็นตัวอักษรที่มาก อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นักเรียนรู้สึกเบื่อหน่าย อาจจะทำให้นักเรียนไม่มีสมาธิ เล่นกันภายในห้องเรียน พูดหรือคุยกันในระหว่างที่ครูสอน กระผมได้วิเคราะห์จากปัญหาสังเกตนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านการดำเนินงานด้วยกระบวนการ PLC พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 ไม่กล้าแสดงออก เล่นกันในระหว่างที่ครูสอน และไม่สามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวของนักเรียน ซึ่งการเรียนการสอนที่ดีจะต้องควบคู่กับบรรยากาศที่ดี เช่น ห้องเรียนดี ห้องเรียนสะอาด ห้องเรียนเต็มไปด้วยความสนุก และได้ความรู้และมีความสุขระหว่างครูกับนักเรียน ดังนั้นกระผมจึงเลือกนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ควบคู่กับ Gaming Go Team การเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นกระบวนการสอนที่เน้นความมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลายรูปแบบ เช่น การวิเคราะห์ การสังเกต การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และการทำกรณีศึกษา เป็นต้น โดยกิจกรรมที่นำมาใช้ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การสื่อสารและการนำเสนอ และการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และบทบาทของนักเรียน นอกจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวแล้ว ยังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอนและผู้เรียน และผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกัน การใช้เกมเข้ามาในกิจกรรมการเรียนการสอน จะช่วยให้กิจกรรมการเรียนการสอน สนุก ผ่อนคลายมากขึ้น และทำให้นักเรียนสามารถตั้งใจเรียนและได้รับเนื้อหาความรู้ที่ครบถ้วนได้ครับ โดยการสอนเรื่องแผนที่ประเทศไทย ขั้นนำครูผู้สอนจะทบทวนความรู้ของนักเรียนในชั่วโมงที่แล้ว และทำการแจกแผนที่ประเทศไทยให้นักเรียนทุกคน และจัดห้องเรียนโดยให้นักเรียนนั่งกันเป็นคู่ และทำการเข้าสู่เนื้อหาโดยการถามคำถามในคาบที่แล้ว เช่น ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ภาค ได้แก่ภาคอะไรบ้าง จากนั้นเมื่อนักเรียนตอบ ครูผู้สอนจะทำการเฉลย และเตรียมตัวเข้าสู่ขั้นสอน ขั้นสอน ครูผู้สอนจะเริ่มสอนว่าประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ภาค โดยมีสื่อการสอนคือ แผนที่ทำมือที่แปะไว้บนกระดาน และแผนที่ฉบับเล็กที่ให้นักเรียนทุกคนไว้ดูเป็นคู่มือ ระหว่างที่ครูผู้สอนสอน โดยประเทศไทยมีทั้งหมด 6 ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก และภาคใต้ และครูผู้สอนจะดำเนินการสอนโดยใช้กิจกรรม Active Learning เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ครูผู้สอนจะให้นักเรียนดูแผนที่ฉบับเล็ก ให้รอบคอบว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัด ตรงใดคือเมืองหลวง และประเทศไทยมีกี่ภูมิภาค และจังหวัดใดที่สามารถติดต่อกันบ้าง จากนั้นนักเรียนจะต้องตอบให้ได้ ครูผู้สอนจะทำการสุ่ม หากนักเรียนตอบคำถามถูก ครูผู้สอนจะดำเนินการเนื้อหาต่อไป จากนั้นเมื่อนักเรียนเรียนเนื้อหาครบแล้ว ครูผู้สอนจะให้นักเรียนเล่นเกมบิงโกทีม โดยให้นักเรียนแบ่งคู่เป็นคู่ละ 2 ถึง 3 คน จากนั้นครูผู้สอนจะแจกแผ่นบิงโกให้นักเรียนในแต่ละคู่ และตัววางคือหิน จากนั้นครูผู้สอนจะถามคำถามนักเรียน เมื่อครูผู้สอนถามคำถามนักเรียนและนักเรียนตอบถูก หรือมีคำตอบที่อยู่ในแผ่นบิงโก ให้นักเรียนนำหินมาวาง หากทีมใดที่บิงโก ทีมนั้นจะได้รับของรางวัลตามราวที่ครูผู้สอน ติดไว้ให้ ซึ่งในราวนั้นจะมีขนมอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เล่นกันไปจนครบตามความเหมาะสม ครูผู้สอนจะถามนักเรียนว่า นักเรียนได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้าง นักเรียนส่วนใหญ่มักจะตอบ ได้รับความสามัคคี ได้รับความรู้เพิ่มขึ้น ได้รับความสนุก และความนันทนาการ จากนั้นครูผู้สอนจะให้นักเรียนทำใบงานเรื่องแผนที่ประเทศไทย และจะเฉลยให้ในท้ายชั่วโมง และก่อนจบชั่วโมงครูผู้สอนจะทำการทบทวนสาระสำคัญร่วมกัน เช่น ประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ภาค ประเทศไทยมีเมืองหลวงชื่ออะไร และแต่ละภาคติดต่อกับประเทศใดบ้าง หลังจากที่ได้จบการเรียนการสอนเรื่องแผนที่ประเทศไทย ผลจากการนำนวัตกรรมการสอนแบบ Active Learning ควบคู่กับ Bingo Team ไปใช้ ปรากฏว่านักเรียนมีความจำที่ดีขึ้น รู้สึกสนุกกับวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และมีการเล่นภายในห้องเรียนหรือพูดคุยกันที่น้อยลง และปัญหาความขัดแย้งภายในห้องเรียน นักเรียนที่มีปัญหาความขัดแย้งกัน ได้กลับมารักกัน เพราะมีการพูดคุยกัน และสามารถทำให้นักเรียนห้องนี้เรียนร่วมกันได้อย่างมีความสุข นักเรียนทุกคนมีความเท่าเทียมกันครับ ครูผู้สอนก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ที่ได้รับฟังแรงบันดาลใจของกระผม ซึ่งกระผมมีความสุขมากมากๆกับสิ่งที่ได้พูดในวันนี้ เพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูท่านอื่นนะครับสำหรับแรงบันดาลใจวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ